มันได้ได้บรรยากาศคือ มันได้ลมมันได้อากาศ อากาศดีมากไม่ร้อน จริง ถ้าถ้า
โอเคค่ะสามารถ
ร้าน ร้าน coffee shop จะขายดีมากข้างบนนี้นะคะถ้าใครทำธุรกิจ
จากการที่ลงมาสำรวจตอนนี้อ่า รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะในบริบทตรงนี้ในกับการที่จะพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะก็ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วมองว่า ตัวปราสาท ปฏิบัติเนาะหนึ่งหรือสอง
ปลายบัตรหนึ่ง
อ่าใช่ โดยอันนี้พูดตรงๆนะคะว่าโดย landscape โดยพื้นที่โดยบริบทเขาแล้วเนี่ยตัวปราสาทมันอยู่บนเนินเขาขึ้นมา ถ้าจะมองในภาพรวมว่าควรจัดไหมดิฉันว่าควรจัดล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งด้วยความที่ เขาไม่ได้อยู่บนพื้นราบเขาอยู่บนอ่า เขาอยู่บนบนเนินเขาบนภูเขาเล็กๆแล้วหนึ่งอากาศจะดีสองคือมันได้บรรยากาศป่า แล้วเวลาการเดินทางขึ้นมาเนี่ยอย่างเช่นนักพวกนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวตะวันตกจะชอบบรรยากาศอย่างนี้เหมือนเขาได้ เหมารถวิบากขึ้นมามอเตอร์ไซค์คนละคันหรือปั่นจักรยานขึ้นเขาเพื่อออกกำลังกายนะคะคือมันมีที่ มันมีระยะทางระหว่างหมู่บ้านให้เขาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเอออันนี้คือ เราจะเรามันจะทำโจทย์เรียกว่าตอบโจทย์การท่องเที่ยวในลักษณะอย่างนี้ของฝรั่งอะนะคะได้และที่สำคัญมันไม่ได้อยู่ใกล้เมืองเกินออกมาหน่อย แล้วก็ถ้าทำทางขึ้นมาพัฒนาอีกดิฉันว่า เป็นเป็นที่หนึ่งที่ตอบโจทย์ การ เอ่อกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดนะคะอาจจะต่อไปอาจจะตรงนี้อาจจะเป็นการสวดมนต์ข้ามปีแทนก็ได้นะคะแทนในในในวัดก็จะมาจัดในที่โล่งกว้างขึ้นมา แล้วก็จัดโปรโมทประชาสัมพันธ์ของผู้ว่าหรือต่างๆก็ได้ ประมาณนั้นคือสถานที่ของเขาในการถ่ายทำของเขา มันมันสวยค่ะมันเป็นภูเขาเล็กๆนะคะนี่คือศักยภาพที่เด่นมากของที่นี่ landscape ที่ไม่เหมือนใครค่ะ